จิลาวันพนมภู ลำดับที่ สิบเจ็ด เด็กหญิงวิรัญชนาลาพานิช และลำดับที่ สิบแปด เด็กชายสุพนัทขุนชัย ครูผู้ผู้ฝึกสอนคณะครูโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ อำนวยการฝึกสอนโดยท่านผู้อำนวยการสมยศแสงปุ๋ยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์และคณะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะสรภัญญ์จากโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ด้วยครับผม
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า และนักเรียนโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ โดยการนำของผู้อำนวยการสมยศแสงผุย และคณะคุณครูทุกท่าน ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว เข้าร่วมประกวดการขับร้องสรภัญญะในวันนี้ค่ะ
พี่น้องเอ๋ยมาแล้วนักเรียนโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสมยศแสงผุยผู้กาแก่งทางการบริหารอีกทั้งครูบาอาจารย์ผู้สอนสัง องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วทรงงบให้อย่างเต็มที่ บ่มีข้อบกพร่องลาน้อยขอขอบคุณ มาวันนี้มีสามก่อนหนึ่งก่อนบูชาพระรัตนตรัยสองก่อนทรงแรงใจสู่ชายแดนสามก่อนลา ลองมาฟังซุ้มขาสรพันรุ่นไหม ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องตบมือให้เพื่อดีเริ่มรับชมรับฟังได้แล้วจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ เตรียมตัวพวกเราเอ่ยเตรียมตัวเลยประนมมือ เตรียมตัวนั่งท่าโย ประนมมือนั่งซ้อนหลอน โยภกรขึ้นกราบทูลอันไพบูลย์ระลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สองตั้งใจพร้อมแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สตรีผู้เลื่อมใส จงตั้งใจ ผู้คนเถิด สตรี ผู้เลื่อมใส จงตั้งใจ ผู้คนเถิด แต่นี้เริ่มบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ ขอบูชา แด่พระพุทธแด่พระธรรมพระสงฆ์ทอง ขอบูชาแด่พระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชา แด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา แด่พระพุทธแด่พระธรรมพระสงฆ์ทอง ด้วยจิตอันนอบน้อมขอทั้งคู่ ผู้มีคุณ ขอบูชา คุณส่วนนี้จงได้มีแก่ข้าเถิด โอ้ยเอ้ยฟ้าเคิงดินหุงแสงอรุณรุ่งผู้เหนือ ทหารกล้า ผู้ เอ่ย ยามเฝ้าแนวเขตชายแดน บ้านเฮาอยู่เย็นเอ่ย เพราะเจ้าคอยเฝ้า ปกปัก หากบ้านหากเมืองนา คุ้มครองไทยเราไว้เอ่ย ลมหนาวพัดโบกมา ใบ ยาคา ไว้ตามลม ใจหานดวนไฟหุง มันคงดังหินภูผา แม่เท่า คอยห่วงหา น้ำตาไหลน้องอาแก้ม ยกมือ ไหว้ ขอแทน คุณพระคุ้มครองลูกแม่ ขอยายเว้าให้ฟัง ว่าทหารคือเสาหลัก สู่เหนือ สู่ พา ปกปักบ้านเมืองของเรา เสียงปืนฮ้องดังไกล ก้องกังวานทั่วแผ่นฟ้า แต่ใจ ท่านบ่ลา สู้ เพื่อ นแผ่นดินเฮา น้องน้อยอยู่แนวหลัง คอยหักห่วงคิดฮอดบ้าน ส่งแรงใจบ้าน ปานม่วนคืนสู่บ้านเฮา ต้นข้าวในทุ่งนา กำลังงามเขียวขจี คือดังใจหัวทหาร อิ่มเต็มด้วยแรงศรัทธา แสงดาวบนท้องฟ้า ส่องแสงนำทางฮีโร่ คือเกียรติคือศักดิ์ศรี ให้คนไทยฮู้แท้เอ่ย น้องอยู่แนวหลังคอย ส่งแรงใจ ให้พี่ทหาร พาคุ้มครองแผ่นดินไทย ไม่สูญสิ้นตลอดกาล โอ้ยเอ้ยคำว่าอวยพร ฝากแทนดอกไม้งาม ทหารไทยผู้เก่งกล้า ขอ ขอบคุณชั่วชีพเอ่ย โอ้ยเอ้ยคำว่าอวยพร ฝากแทนดอกไม้งาม ทหารไทยผู้เก่งกล้า ขอ ขอบคุณชั่วชีพเอ่ย ตั้งใจ ให้พร้อมกันพวกอีฉันจะขอลา เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้องข้าไหว้ คุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตาไว้ วันทา ขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนมาน้อมก่อนสวัสดี ขอลาท่านผู้ชมจงสุขสมตลอดปี ตั้งใจ ไป วันนี้ กินข้ามีเหลือข้านา ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษา พระบาลี อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคณะสรยะจากโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์ด้วยครับผม ครับในนามองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วขอขอบพระคุณท่านผู้บริการสมยศแสนบุรีผู้ในการโรงเรียน